Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ในห้องเรียนของเรามีนักเรียนสาวอยู่คนหนึ่ง เวลาที่เธอนั่งเรียน เธอมักที่จะชอบนั่งหลับ จนโดนครูสมสมัยดุเป็นประจำ นี่ นางสาวปนัดดา นี่เธอนั่งหลับในวิชาเรียนของฉันอีกแล้วเหรอยะ ปนัดดา หรือเธอมีชื่อเล่นว่าปา ก็ถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาในสภาพงัวเงีย ฉันละสงสัยจริงๆเลยว่ายายปาไปอดหลับอดนอนมาจากไหนกันนะ เวลาที่เธอมาโรงเรียนถึงง่วงได้ขนาดนี้อยู่ตลอดเวลาน่ะ และพอถึงเวลาพักเที่ยง พอคนอื่นเขาพากันไปทานอาหารกลางวันกันหมด ฉันก็เห็นแต่เพียงยายปานี่แหละ ยังนอนหลับฟุบคาโต๊ะอยู่คนเดียวในห้อง ยายนี่นี่แปลกคน ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนกันเนี่ย ถึงได้หลับได้ตลอดเวลาขนาดนี้ และในค่ำวันนั้นฉันก็ได้ไปธุระกับคุณแม่ของฉัน ในระหว่างที่เราสองแม่ลูกกำลังจะกลับบ้าน ฉันก็ได้สังเกตเห็นว่ามีร้านขายปาท่องโก๋ตั้งอยู่ริมถนน แล้วคนขายที่ยืนขายปาท่องโก๋อยู่ ด้วยท่าทางเหม่อลอยนั้น ก็ช่างดูคุ้นหน้าคุ้นตาเสียเหลือเกิน แต่เอ๊ะ นั่นมันยายปาไม่ใช่หรอ นี่ยายนั่นมารับจ็อบขายปาท่องโก๋หลังเลิกเรียนแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย มองอะไรอยู่จ๊ะพลอย อยากกินปาท่องโก๋เหรอลูก อุ๊ย เปล่าค่ะคุณแม่ ป่ะเรารีบกลับบ้านกันเถอะค่ะ ป่านนี้คุณพ่อรอทานข้าวเย็นแย่แล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นยายปาก็หายหัวไปเลยเป็นอาทิตย์ แล้วที่ยายนั่นไม่ยอมมาโรงเรียน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกัน เธอไม่แม้แต่โทรมาลาที่โรงเรียนด้วยซ้ำ จนครูสมสมัยเองก็ได้มาประกาศหน้าห้องเรียนเพื่อถามว่า มีใครรู้จักบ้านของยายปาบ้างไหม แต่ก็ไม่มีใครสักคนที่รู้จักบ้านของยายนั่น อะไรกัน นี่ไม่มีใครรู้จักบ้านของยายปนัดดาเลยงั้นเหรอยะ คือคุณครูคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนหนูเห็นปนัดดาไปขายปาท่องโก๋อยู่ริมถนนช่วงค่ำนะคะ งั้นเหรอ งั้นเอาเป็นว่าหลังเลิกเรียน เธอพาครูไปทีนะพลอย ครูติดต่อที่บ้านของยายปนัดดาไม่ได้เลย ยังไงเดี๋ยวพอไปเสร็จ ครูจะไปส่งเธอที่บ้านเองนะ ตกลงนะ ฉันเลยต้องตกลงที่จะไปกับครูสมสมัย โดยโทรไปบอกแม่ของฉันด้วยว่าเย็นนี้จะไปธุระกับคุณครู เดี๋ยวพอเสร็จธุระแล้ว คุณครูสมสมัยจะขับรถไปส่งฉันที่บ้าน เพื่อให้แม่ของฉันไม่ต้องเป็นห่วง และในวันนั้นฉันกับครูสมสมัยพอไปถึงก็เจอยายปากำลังยืนขายปาท่องโก๋อยู่จริงๆ คุณครูสมสมัยจึงรีบเดินเข้าไปถามยายปาทันที เรื่องที่ไม่เห็นเธอไปโรงเรียนเป็นอาทิตย์แล้ว นี่นางสาวปนัดดาทำไมขาดเรียนไปเป็นอาทิตย์ไม่ลาเลย แต่ว่าดูจากที่ครูดูๆแล้วนะ เธอก็ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนี่ยะ ทำไมถึงไม่ยอมไปโรงเรียนแล้วมาขายปาท่องโก๋แบบนี้เนี่ย หนูขอโทษนะคะคุณครู พอดีแม่ของหนูไม่ค่อยสบาย หนูต้องอยู่ดูแลในช่วงกลางวัน พอค่ำมาก็ต้องมาขายปาท่องโก๋เพื่อหาเงินไปซื้อข้าว ซื้อยาให้แม่นะคะ แล้วทำไมถึงไม่โทรไปลาครูล่ะยะ ก็หนูไม่มีมือถือหรอกนะคะคุณครู บ้านของหนูน่ะจนมาก พอฉันกับคุณครูได้ยินดังนั้น จึงเริ่มรู้สึกเห็นใจยายปาขึ้นมา ฉันกับคุณครูจึงขอไปเยี่ยมแม่ของยายปาที่บ้านเพื่อดูอาการ พร้อมทั้งผลไม้ที่คุณครูสมสมัยแวะซื้อติดไม้ติดมือระหว่างทางเข้าไปด้วย และพอไปถึงที่บ้านของยายปา ฉันกับคุณครูก็พบว่ามันเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาหลังเล็กๆหลังหนึ่งในย่านสลัมที่ค่อนข้างจะแออัด แล้วพอพวกเราสองคนเข้าไปข้างในบ้าน ก็พบว่ามันเป็นบ้านที่ทั้งเก่า ทั้งโทรม ด้านในแทบไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรือข้าวของอะไรที่มีค่าเลยสักอย่าง แถมที่หนักไปกว่านั้นนะ ก็คงจะเป็นเรื่องกลิ่นเหม็นภายในบ้านของยายปานี่แหละ ที่ทำเอาฉันกับคุณครูก็ไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรกัน แต่มันเหม็นเอาการเลยล่ะ นี่นางสาวปนัดดา ในบ้านของเธอมีหนูตายหรือไงยะ ทำไมมันถึงเหม็นแบบนี้ น่าจะเป็นกลิ่นขี้ของแม่หนูนะคะ แม่หนูนอนเป็นอัมพาตเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานาน และเวลาหนูไปขายปาท่องโก๋ ก็เลยไม่มีใครเช็ดอุจจาระให้คุณแม่นะคะ ยายปาพาคุณครูกับฉันไปดูแม่ของเธอที่นอนป่วยอยู่ ในสภาพที่ซีดเซียว และใบหน้าของแม่เธอก็ดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้สิ นี่คือแม่ของหนูเองค่ะครู สวัสดีค่ะ คุณแม่ ดิฉันเป็นครูประจำชั้นของปนัดดานะคะ พอดีเห็นแกขาดเรียนไปนาน เลยมาดูหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คุณครูคะ คุณแม่ของหนูท่านพูดตอบกลับมาไม่ได้นะคะ คุณแม่ขยับได้แค่สายตาเท่านั้นล่ะค่ะ นี่ปนัดดาอย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เธอต้องขายปาท่องโก๋หาเลี้ยงทั้งตัวเองแล้วก็แม่แบบนี้มาตลอดน่ะ ใช่ค่ะคุณครู ตายแล้วลำบากจังเลยนะหล่อน แล้วก็ไม่บอกครู ครูจะได้หาช่องทางในการช่วยเหลือเธอบ้าง เมื่อคุณครูทราบดังนั้นก็ไม่บ่นยายปาเรื่องที่เธอขาดเรียนเป็นเวลานาน แถมคุณครูยังบอกว่าจะหาทางคุยกับผอ.ทางโรงเรียน และหาทางช่วยเหลือปาในเรื่องเรียน และก่อนที่ฉันกับคุณครูสมสมัยจะกลับบ้าน ปาก็ได้ขอบคุณที่อุตส่าห์มาเยี่ยมเธอกับแม่ถึงที่บ้าน ปาเลยเอาปาท่องโก๋ใส่ถุงมาให้ฉันกับคุณครูคนละถุง ปาท่องโก๋ค่ะ เอากลับไปกินกันนะคะ เป็นน้ำใจที่ทั้งสองคนอุตส่าห์เป็นห่วง แล้วก็มาเยี่ยมหนูถึงที่บ้านนะคะ แหม มีน้ำใจจริงๆนะเด็กคนนี้ ขอบใจนะจ๊ะ ไว้เดี๋ยวครูจะมาเยี่ยมใหม่นะ ลาก่อนนะปา ปาส่งยิ้มให้ฉันกับคุณครูสมสมัย ในขณะที่พวกเรากลับบ้าน และในวันต่อมาคุณครูสมสมัยก็ได้ไปบอกเรื่องนี้กับทุกคนที่โรงเรียน เรื่องแม่ของปาที่ป่วยติดเตียง เพื่อขอรับบริจาคเงินไปช่วยเหลือปาที่บ้าน ซึ่งทุกคนก็เห็นใจปาและช่วยกันบริจาคเงินเป็นจำนวนมาก และในเย็นวันนั้นฉันกับคุณครูสมสมัย จึงได้ไปที่ห้างเพื่อซื้อของใช้จำเป็นอย่างแพมเพิร์ส อาหารเหลวสำหรับคนป่วย อาหารแห้ง เพื่อที่จะไปมอบให้กับยายปาที่บ้านของเธอ แต่พอในคืนนั้น เมื่อเราไปถึงที่หน้าบ้าน และเรียกปาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีคนเปิดประตูออกมาเลย ฉันกับคุณครูจึงได้ยืนรออยู่หน้าบ้านของยายปาเพราะคิดว่าบางทีปาอาจจะไปขายปาท่องโก๋ยังไม่กลับมา แต่อีกสักพักคงกลับมา ฉันกับคุณครูก็ได้ยืนรอไปสักพักใหญ่ๆ ก่อนที่จะมีเพื่อนบ้านเดินออกมาจากบ้าน และถามฉันกับคุณครูว่ามาทำอะไรกันที่นี่ อ๋อ พอดีว่าดิฉันเป็นคุณครูของเด็กหญิงบ้านนี้นะคะ กำลังรอแกกลับบ้านพอดี ว่าจะเอาของใช้คนป่วยมาให้แม่ของแกที่นอนป่วยติดเตียงนะคะ อ้าว แล้วทำไมมาสักค่ำเชียวล่ะ อ๋อ ก็พอดีทราบมาว่าช่วงเย็นถึงค่ำ ปนัดดาแกจะต้องไปขายปาท่องโก๋นะคะ ดิฉันก็เลยมาค่ำหน่อย นั่นสินะ ฉันก็ลืมไป เด็กบ้านนี้น่ะ แกเป็นเด็กที่ขยันดีนะ เป็นเด็กดีเลยล่ะ แต่น่าเสียดาย เมื่อปีก่อน แม่แกดันป่วยเป็นอัมพาตล้มพับไปเลย ทำงานอะไรก็ไม่ได้ เด็กคนนั้นเลยต้องไปขายปาท่องโก๋แทนแม่ทุกเย็นหลังเลิกเรียน กว่าจะกลับก็เห็นค่ำๆนู่นละ นั่นสิคะ ดิฉันเองก็เพิ่งทราบเรื่องนี้เลย เลยเพิ่งมาช่วยเหลือแก โดยการรวบรวมเงินบริจาคของเด็กๆที่โรงเรียน มาซื้อของใช้ให้แม่แกนี่แหละค่ะ ไม่ต้องแล้วแหละมั้ง คุณครูสมสมัยกับฉัน ได้แต่งงทำไมเพื่อนบ้านถึงบอกว่า ไม่ต้องแล้ว ก่อนที่เพื่อนบ้านของยายปาจะบอกกับฉันและคุณครูว่า ก็ปาเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนแล้วนะ เธอโดนรถชนในระหว่างที่เข็นรถปาท่องโก๋กลับบ้าน เสียชีวิตคาที่เลยล่ะ แล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้จนสี่วันก่อนได้กลิ่นเหม็นเน่ามาจากบ้านของปา ก่อนที่ชาวบ้านจะตัดสินใจพังประตูบ้านเข้าไปดูด้วยความเป็นห่วง ก่อนจะพบว่าแม่ของปานอนตายในบ้าน แล้วเหมือนประมาณว่าไม่เห็นลูกสาวกลับมาบ้าน แกก็เลยไม่มีใครป้อนข้าวป้อนน้ำ แกคงพยายามจะคลานลงมาจากที่นอน จนหน้าคว่ำลุกไม่ได้ คงจะขาดอากาศหายใจตายที่พื้นเพราะขยับไปไหนไม่ได้ จะร้องให้ใครช่วยก็ไม่ได้เช่นกัน และหลังจากนั้นชาวบ้านจึงได้มารู้ว่าที่ปาหายไปหลายวันนั่นก็เพราะเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตและไม่มีข้อมูลอะไรเลยมารู้อีกทีก็ตอนที่พาแม่ของปาไปโรงพยาบาลนี่ล่ะค่ะถึงรู้ว่าปาเองเธอก็เสียชีวิตแล้วเช่นกันเมื่อฉันกับคุณครูสมสมัยทราบดังนั้นก็ได้แต่ยืนอึ้งอยู่ตรงหน้าบ้านของปาพลางคิดว่าแล้วคนที่เราเจอเมื่อวานก่อนคนที่ให้ปาท่องโก๋อร่อยๆฉันกับคุณครูกิน คือใครกันล่ะหรือว่าจะเป็น ผีงั้นหรอ?